โอ้โหเต้นกันกระจายเลย ทุกคนแม่น้ำเจ้าพระยาตอนกลางคืนนะแบบว่าบอกเลยว่า สวยมาก สบายดีสบายดีทุกคนสำหรับตอนนี้ศูนย์กลางอยู่ที่สะพานพุทธนะทุกคนตอนนี้ อยู่สะพานพระพุทธยอดฟ้า ไปสำหรับคลิปนี้ศูนย์จะพาทุกคนมา เดิน เที่ยวกลางคืนนะทุกคนอยู่ที่สะพานพุทธนะเป็นสะพานยอดฮิต สำหรับวัยรุ่นไทยหลายๆคนวัยรุ่นกรุงเทพนะทุกคนก็เป็นว่าเรามาดูกันเลยคือสะพานแห่งนี้เป็นสะพานที่แบบยอดฮิตคือ นักศึกษาหรือว่าวัยรุ่นไทยนะเขาจะชอบมาแบบถ่ายรูปกับสะพานแบบ เพราะว่ามันอยู่ใกล้ ตลาดขายดอกไม้นะเขาก็จะซื้อดอกไม้มาถ่ายรูปกันทุกคนดูตามนี้เลย คือ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแต่ วัยรุ่นนะทุกคนวัยรุ่นไทยนะเด็กไทยเขาจะชอบมากมาถ่าย รูปตรงกับสะพานพุทธนะทุกคน บรรยากาศตอนกลางคืนนะก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคน ส่วนทางนั้นก็จะเป็นสะพานพระปกเกล้านะเป็นสวนลอยฟ้าเจ้าพระยา บรรยากาศตอนกลางคืนนะตอนนี้เป็นเวลาอยู่ที่1 ทุ่ม 1 ทุ่มตรง คนเยอะอยู่นะนักท่องเที่ยวไม่ใช่นักท่องเที่ยวที่ตัวนะวัยรุ่นไทยนะ ทุกคนภาพบรรยากาศอยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยานะ โทษนะครับ
เราเลือกได้เยอะมากเลยนะ เริ่มรู้แล้ว
ทุกคนเรือมาแล้วทุกคนอันนี้เรือนำเที่ยวจากแม่น้ำเจ้าพระยาตอนกลางคืนนะทุกคน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะทุกคน โอ้โหเต้นกันกระจายเลย ทุกคนแม่น้ำเจ้าพระยาตอนกลางคืนนะแบบว่าบอกเลยว่า สวยมาก มาอีกลำแล้วทุกคนเห็นไหมทุกคนข้างหน้านั่นจะเป็น วัดอรุณนะทุกคนเปิดไฟอย่างสวยงามเลย ซึ่งสำหรับแถวนี้ก็ติดกับตลาดปากคลองตลาดนะทุกคนเป็นตลาดขายผลไม้ขายดอกไม้และอาหารนะส่วนใหญ่ก็จะเป็นดอกไม้นะเพราะว่าช่วงนี้เรา นักศึกษาหรือว่าวัยรุ่นไทยเนาะเขาชอบแบบ มาซื้อดอกไม้แล้วก็ มาถ่ายรูปนี่ทุกคนดูนี่เรือลำนี้สวยงามมากทุกคนตกแต่ง เรือนี้น่าจะ ไปรับนักท่องเที่ยวนะทุกคน ไม่ไอคอนสยามก็เอเชียทีค ไปเราเดินกันต่อ
เหงาๆอีกแล้วฉันต้องใส่เพลงเหงาๆ
นี่ทุกคนเรือลำนี้ก็สวยเหมือนกันมาแล้ว มาสองลำเลยเรือลำหนึ่งก็จะเป็นเรือ30 บาทเป็นเรือนำเที่ยวเหมือนกันแต่ตัวนี้เป็นเรือที่นำเที่ยวแล้วก็มี บุฟเฟ่ต์ด้วยว่ามีอาหารอยู่ข้างบนนะทุกคน ไปทุกคนเดี๋ยวเดินกลับดีกว่า เพราะว่าเดินไปข้างหลังมันก็ไม่มีอะไรแล้ว อันนี้ศูนย์แค่อยาก จะมาถ่ายวิวภาพบรรยากาศตอนกลางคืนนะ อยู่ที่แม่น้ำเจ้าพระยานะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะ แล้วก็จะมาถ่ายในคนวัยรุ่นไทยนะเขาชอบมาถ่ายรูป อยู่ที่สะพานพุทธทุกคนเป็นแบบนี้เลยนะก็จะไปซื้อดอกไม้มา ถ่ายรูปทุกคนก็เป็นอีกอย่างหนึ่งนะที่แบบช่วยกันแบบอุดหนุนนะ ขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะทุกคนดอกไม้นี่ก็เป็น อีกอย่างหนึ่งนะที่แบบน่าจะขายดีแหละสำหรับแถวปากคลองตลาด โอ้ โอ้ทุกคน บรรยากาศ น่าจะโคตรชิลเลยทุกคน โอ้ ไปเดี๋ยวศูนย์ จะพาทุกคนเดินไปที่แถวตลาดนะตลาดปากคลองตลาดนะทุกคนไปดูว่า เขา ขายดอกไม้กันเยอะไหมนะ น่าแบบน่าจะเยอะเลยนะทุกคนเพราะว่า เข้ามาซื้อดอกไม้กันก็เยอะนะแต่ละคนนี่ถ้าแบบ มาก็ต้องมีดอกไม้มาถ่ายรูปกับสะพานพุทธ จุดนี้คนจะเยอะ
ยิ้มค้างไว้นะ แต่ไม่ต้องเอาเลย
ไปเอาเป็นว่าเรา เดินลงจากสะพานกันดีกว่าทุกคน ไปเอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเจอกันที่ ปากคลองตลาดเลยนะทุกคน ทุกคนตอนนี้ศูนย์ถึง ตลาด ขายดอกไม้เลยนะ นี่คือปากคลองตลาด คือเขาจะขายดอกไม้แบบ ไปบูชาไปทำบุญแล้วก็ ผังหนึ่งก็จะเป็นแบบ ดอกไม้แบบวัยรุ่นที่เขาชอบซื้อกันไปถ่ายรูปนะทุกคน ถ้าจุดนี้น่าจะ เอาไปบูชา ไปทำบุญนะทุกคน ขายกันเยอะแยะเลย
ทำงานได้วันนึงก็เป็น
ดอกไม้นี่น่าจะมีทุกชนิดนะทุกคน น่าจะมีแบบทุกชนิดเลย นี่ดอกไม้สำหรับ เอาไปถ่ายรูป ก็มี ถือว่าคนเยอะนะทุกคนตลาดเนี่ยเพราะว่าเป็นตลาดที่ว่า น่าจะเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดและที่แบบขายดอกไม้นะ ที่ในประเทศไทย ส่วนใหญ่คุณเห็นดอกไม้ที่แบบเขาเอาไปถ่ายรูปนะทางนั้นก็เยอะนะ ทางนี้ก็ พากันถ่ายแบบดอกไม้ที่เอาไปทำบุญกัน แต่แถวนี้ดีนะทุกคน ทุกคนสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็พาทุกคนมาเดิน แถวสะพานพุทธแล้วก็ตลาด ขายดอกไม้ที่ปากคลองตลาดนะทุกคนก็จะเป็นประมาณนี้นะผู้คนก็มาแบบ ซื้อดอกไม้กันเยอะนะ โดยเฉพาะแบบ วัยรุ่นไทยนะที่เขาแบบชอบ ซื้อดอกไม้ไปถ่ายรูปกับสะพานพุทธนะซึ่งเป็น ส่วนนี้ยอดฮิตเลยทุกคน ก็เป็นว่าสำหรับคลิปนี้ศูนย์ก็จะได้ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สบายดีสวัสดีครับ